เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า อิเก้ กาซิยาส ชายผู้เป็นตำนานของเรอัลมาดริดที่เกือบจะเสียชีวิตระหว่างการฝึกซ้อมกับปอร์โต หัวใจของเขาหยุดเต้นกระทันหัน เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันที โลกฟุตบอลในวันนั้นเต็มไปด้วยความเป็นห่วงจากผู้คนทุกมุมโลก และในวันต่อมา กาซิยาสได้รับสายจากเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก และเสียงปลายสายก็ได้พูดขึ้นว่า เฮ้ อีเก้ ผมไม่มีเบอร์คุณ แต่ผมได้มาจากปิเก้ ผมหวังว่าคุณจะหายดีในเร็วๆนี้นะ ผมส่งช่อดอกไม้ไปให้คุณแล้ว หวังว่าคุณจะชอบมันนะ และชายที่โทรมาในวันนั้นก็คือลีโอเนลเมสซี่ กาซิยาสเล่าว่าเขารู้สึกประทับใจมาก เพราะเมสซี่ไม่จำเป็นต้องโทรมาหาผมเลย ผมกับเขาไม่สนิทกัน ไม่เคยเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ แต่นั่นแหละมันทำให้ผมเห็นว่าเขาเป็นคนแบบไหนจริง ๆ เพราะเหตุการณ์นี้ไม่มีการแสดง ไม่มีนักข่าว ไม่มีแสงแฟลชจากกล้อง มีเพียงแค่น้ำใจและความห่วงใยจริง ๆ จากคู่แข่งที่เคยยืนคนละฝั่งในศึกเอลกลาซิโก